EP ที่ 13 part นี้เกี่ยวกับ Body and Soul นะคะ สุขภาพกายและใจ ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน ผู้คนวุ่นวายอยู่กับความก้าวหน้าของชีวิต ความมั่นคงทางการเงินหลายคนทุ่มเททำงานอย่างบ้าคลั่ง เพื่อก้าวสู่จุดที่หวังเอาไว้จนหลงลืมดูแลตัวเอง ละเลยที่จะดูแลใส่ใจสุขภาพร่างกายและสุขภาพใจ มารู้ตัวอีกทีร่างกายก็ถูกโจมตีด้วยโรคภัยไข้เจ็บมากมาย สุขภาพใจก็ย่ำแย่เต็มไปด้วยความเครียดที่สะสมมานานวัน สิ่งสำคัญของการใช้ชีวิตไม่ใช่แค่ความสำเร็จที่คุณต้องทุ่มเทเพื่อให้ได้มา แต่สิ่งสำคัญของการใช้ชีวิตยังรวมถึงการรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง และสุขภาพใจที่สมบูรณ์ด้วย หากร่างกายไม่แข็งแรงคุณจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปต่อสู้งานหนัก หากจิตใจไม่สมบูรณ์คุณจะเอาพลังใจที่ไหนไปต่อสู้อุปสรรคและปัญหาต่างๆ ที่มีเข้ามาในแต่ละวัน โปรดจงเอาใจใส่ต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจของคุณให้ดี อย่าปล่อยปละละเลยร่างกายให้ทรุดโทรมและจิตใจหม่นหมอง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เพราะหากคุณไม่ดูแลแล้วใครจะมาดูแลแทนคุณได้ รอยยิ้มสร้างสุขภาพใจที่ดี ให้เช้าวันใหม่ที่คุณตื่นลืมตาขึ้นมานั้น เป็นเช้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มสดใส และถ้าเป็นไปได้ก็สร้างเสียงหัวเราะด้วย เพื่อให้เช้าวันใหม่เป็นเช้าที่สดใสปลอดโปร่งและเต็มไปด้วยอารมณ์ดีๆ เพื่อให้ตลอดทั้งวันของคุณเป็นวันที่ดี รอยยิ้มและเสียงหัวเราะจะทำให้สุขภาพใจของคุณแข็งแรง พร้อมสำหรับงานหนักตลอดทั้งวันที่คุณต้องเผชิญ แม้กระทั่งช่วงระหว่างวันที่คุณทำงานเกิดมีเรื่องวุ่นวายขึ้น หรือคุณต้องพบเจอกับปัญหาก่อกวนใจ ทำให้คุณเครียด หัวเสียสับสนวุ่นวาย สติกระเจิง โกรธโมโห อารมณ์เสีย ให้คุณแก้ไขอารมณ์ด้านลบเหล่านี้ด้วยรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะ มันจะช่วยให้อารมณ์ของคุณดีขึ้น สบายขึ้น ความขุ่นมัวภายในใจจะค่อยบรรเทาและจางหายไป อาหารบำรุงร่างกาย เรื่องง่ายๆที่หลายคนลืมใส่ใจเมื่อรับประทานอาหาร 1. ทานอาหารไม่ครบ 3 มื้อใน 1 วัน 2. ทานอาหารไม่เป็นเวลาหิวเมื่อไหร่ก็ทาน 3. ทานอาหารซ้ำแต่แบบเดิมทุกวันบางครั้งก็ทุกมื้อ 4. ทานอาหารไม่ครบทั้ง 5 หมู่ 5. ทานข้าวไปด้วยดื่มน้ำไป ตามหลักแล้วต้องทานข้าวให้หมดจานแล้วค่อยดื่มน้ำตาม 6. ทานอาหารอย่างรีบร้อน คือเคี้ยวแล้วกลืนทันที การเคี้ยวอาหารต้องเคี้ยวนานๆก่อนจะกลืน 7. เวลาที่ทานอาหารควรวางเรื่องต่างๆไว้นอกหัวเสียก่อน อย่านำเอามาคิดระหว่างที่ทานอาหาร 8. ทานอาหารอิ่มแล้วควรให้เวลาร่างกายได้ย่อยด้วยการเดินสัก 10-15 นาที ร่างกายจะได้พักผ่อนไปด้วย จะได้มีพลังกลับไปทำงานอย่างเต็มที่ การนอนหลับเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดของร่างกาย ช่วงเวลาที่คุณนอนหลับสนิท เป็นช่วงที่ร่างกายเกิดกระบวนการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ การนอนหลับที่ดีจะช่วยให้การทำงานของร่างกายและสมองเป็นไปอย่างปกติ การนอนหลับที่ดีคือการนอนหลับที่สนิทไม่ตื่นขึ้นมาในตอนดึก หรือกระสับกระส่ายตลอดการนอน หลับๆตื่นๆ และต้องมีระยะเวลาในการนอนที่เหมาะสม อันได้แก่ในวัยเด็กและวัยรุ่นควรนอนหลับประมาณ 11 ชั่วโมง คนในวัยทำงานควรนอนหลับประมาณ 8 ชั่วโมง สำหรับวัยผู้สูงอายุควรนอนหลับประมาณ 6 ชั่วโมง เมื่อร่างกายมีการนอนหลับพักผ่อนที่ดีแล้ว สุขภาพร่างกายจะแข็งแรง ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาก็จะสดชื่นแจ่มใสอารมณ์ดี ส่งผลถึงการทำงานตลอดทั้งวันที่จะเต็มไปด้วยพลังกายและพลังใจที่แข็งแรง ต่อสู้กับงานหนักระหว่างวันได้เป็นอย่างดี และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การนอนไม่หลับอาจมีจากสาเหตุดังต่อไปนี้ 1. ภาระหน้าที่ระหว่างวันทำให้เกิดความเครียดความวิตกกังวลใจต่างๆ ซึ่งสะสมจนถึงเวลานอนทำให้นอนไม่หลับ เพราะสมองไม่สามารถหยุดคิดถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ 2. สภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงเจ็บป่วยมีโรคประจำตัว 3. ทานอาหารมากเกินไปทำให้อึดอัดและแน่นท้อง โดยเฉพาะทานอาหารก่อนเข้านอน 4. ทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีน เช่น ชา กาแฟ น้ำอัดลม แอลกอฮอล์ เป็นต้น ซึ่งสารคาเฟอีนนี้จะทำให้นอนหลับไม่สนิท 5. สิ่งแวดล้อมรอบตัวที่ขัดขวางการนอน เช่นเสียงรบกวนที่ทำให้รำคาญ แสงสว่างที่แยงตา สภาพห้องที่อับไม่มีอากาศถ่ายเท เตียงหรือหมอนแข็งเกินไป 6. การออกกำลังกายที่ไม่เหมาะสม คือการออกกำลังกายก่อนนอน เนื่องจากการออกกำลังกายทำให้ร่างกายมีอุณหภูมิสูงขึ้น เป็นผลต่อระบบประสาท ทำให้นอนไม่หลับหรือนอนหลับไม่ได้สนิทได้ง่าย วิธีที่ช่วยให้คุณหลับได้ง่ายและสนิทขึ้น 1. สร้างนิสัยการเข้านอนและตื่นนอนให้ตรงเวลาอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าคุณจะนอนหลับหรือไม่ก็ตาม เช่น คุณอยู่ในช่วงวัยทำงานก็ต้องนอนหลับ 8 ชั่วโมง 2. งดหรือหลีกเลี่ยงอาหารควรดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนโดยเฉพาะหลังอาหารมื้อเที่ยงเป็นต้นไป ไม่ควรจะแตะต้องอาหารและเครื่องดื่มพวกนี้เลยรวมถึงการสูบบุหรี่ด้วย 3. งดอาหารมื้อดึกก่อนนอน 4. ไม่ออกกำลังกายก่อนนอน 5. หากเป็นไปได้งีบหลับตอนกลางวัน 6. ทำให้ห้องนอนน่านอนด้วยการทำให้ห้องดูโปร่งและโล่งให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก 7. หากคุณเข้าใจผิดว่าการเปิดเพลงตอนนอนหลับจะช่วยให้คุณหลับสบายขึ้น เขาบอกว่าเป็นความคิดที่ผิด ก่อนจะล้มตัวลงนอนคุณต้องสร้างสภาพสิ่งแวดล้อมรอบตัวให้เงียบที่สุด 8. ถ้า 10 นาทีแล้วคุณยังนอนไม่หลับให้ลุกขึ้นมาหาอะไรทำสักเล็กๆน้อยๆ เดินรอบห้องนั่งบริหารลมหายใจ หรือจะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน แล้วค่อยล้มตัวลงนอนอีกครั้ง 9. สวดมนต์และนั่งสมาธิก่อนนอน สัก 10-30 นาทีจิตใจของคุณจะได้สงบ เมื่อจิตใจสงบก็จะทำให้คุณนอนหลับได้ง่ายขึ้น เพราะว่าไม่มีเรื่องใดๆมากวนใจ 10. หากมีเรื่องที่ทำให้คุณเครียดอย่าได้เอาเข้ามาบนเตียงนอน เรื่องที่เป็นปัญหาต่างๆเอาไว้แก้วันพรุ่งนี้ ตอนนี้ฉันจะนอนหลับแล้ว 11. ท่านอนที่ดีที่สุดคือท่านอนหงาย กางแขนออกไปจากข้างลำตัวเล็กน้อย และใช้หมอนใบเล็กรองไว้ที่ใต้เข่าตรงข้อพับเพื่อให้เลือดไหลผ่านร่างกายอย่างทั่วถึง แล้วคุณจะนอนหลับได้สบายขึ้น รับอากาศบริสุทธิ์สู่ร่างกาย การหายใจคือชีวิต แต่การหายใจลึกๆเพื่อสูดเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดเป็นการสร้างสุขภาพที่ดี อากาศที่บริสุทธิ์ที่สูดเข้าไปภายในนั้นจะช่วยขับไล่สิ่งสกปรกในเลือดออกไป แล้วเลือดของคุณก็จะบริสุทธิ์ทั้งยังช่วยชำระล้างปอดของคุณให้สะอาดด้วยอีก นอกจากนี้การสูดเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปในร่างกายยังช่วยให้จิตใจของคุณปลอดโปร่ง สดชื่น ขับไล่อารมณ์หดหู่หรืออารมณ์ด้านลบออกไปจากจิตใจได้เป็นอย่างดี ช่วงเช้าอากาศจะบริสุทธิ์มาก คุณลองตื่นขึ้นมาตอนเช้าๆสิ แล้วเปิดหน้าต่างออกมารับอากาศบริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกาย โดยการสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และถอนหายใจออกช้าๆ สัก 10-20 ครั้ง คุณจะสัมผัสได้ถึงความกระปรี้กระเป๋าของร่างกายที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน